อะไรวะ เฮ้ย โอ้โหกล้ามเป็นมัดๆเพื่อนเรา อะไรอะ มีแบบ Street Fighter ตีกันด้วยเหรอ <laughs> แม่งไม่สมประกอบคู่เลย <laughs> ไอพวกไม่สมประกอบ ตามไม่สมประกอบนี่หว่า
เช็คกลับมาแล้ว Render Pie Games เช็คกลับมาแล้วฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมเรากลับมาพบกันแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม
Five Nights at Shrek Hotel 2 ฮะใช่แล้วฮะ มันกลับมาอีกครั้ง แล้ว นี่คือภาคต่อของไอ้เช็คจากภาคแรกฮะ ผมรู้ว่าทุกคนสงสัยว่ามันคือภาคไหน มันคือภาคนี้ฮะ มันคือภาคนี้ฮะ ภาคที่โดนลิขสิทธิ์ไปแล้วโดนเปลี่ยนหน้าตาฮะ แล้วเป็นเจ้าของเดียวกับ True Ingredient หรือว่าสูตรลับสูตรพิเศษที่แท้จริงฮะ ใช่แล้วฮะ มันเป็นเกมเดียวกัน แล้วก็เป็นภาคต่อด้วยตอนนี้ของ Shrek Hotel 2 และมีสิ่งที่แตกต่างไปก็คือ มันจะมีเหล่าตัวละครแปลกๆอยู่ในเกมนี้ รวมทั้งอะไรหมายถึงกีชาหมายถึงรวมทั้งกีก้าชาร์ดฮะ ใช่ละกีก้าชาร์จร่างบึกบึนแล้วหน้าบูดบูดฮะ oh my god กีชาชาร์จร่างบุกบูนั่นละฮะผมตอบอะไรไม่ได้เยอะเพราะภาคเก่าผมก็จำไม่ได้แล้วเพราะมันนานเหลือเกินนะแต่นี่คือภาคต่อของ Five Nights at Fred เฮ้ย Five Nights at Chucky เฮ้ยไม่ใช่ Chucky หมายถึง Five Night ไม่ใช่ Five Night Five Nights at Shrek Hotel Frekky Chucky อะไรวะ แล้วกูเข้ามาลืมปรับเสียงอีกแล้ว Five Nights at O Shrek Hotel คำเตือนเกมนี้เป็นเกมผีนะ แนะนำว่าเกมนี้มันมีflashlight ที่มันแสบตาเหลือเกินณที่แห่งหนึ่งที่ hotel ของเช็ค ในภาคเก่า หลังจากโดนเช็คหลอกไป คุณได้ไร้บ้านไร้งาน หลังจากที่คุณนั้นไม่มีงานทำแล้ว หลังจากนั้นคุณเลยจะต้องมาอยู่ที่นี่5 คืน คุณรู้แล้วว่ามันจะต้องไม่เป็นอะไรใช่แล้ว It's going to be fine It's always has been ด้วย มันจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่ ๆ เลยอะใช่แล้ว คืนที่หนึ่งพร้อมกับเสียงที่มันดังชิบหายเลย เตรียมลดเสียงได้เลยเพราะผมไม่ได้เพิ่มผมไม่ได้ลดเสียงเกมนี้ไว้ฮะ อ๋อปรับได้ ผมจะบอกว่าเกมเนี้ย เสียงมันดัง ใช่ฮะ แล้วเจอกับมุมเดิมที่เราคุ้นเคยฮะ พร้อมกับกระตุกภาพไม่ค่อยกระตุกฮะ เพราะตอนนั้นคอมกระตุกหน่อย
Oh, hello there.
โอ้ไง
Welcome to Shrek's Hotel.
ยินดีต้อนรับ
How can I help you?
สู่ Shrek Hotel นะ ให้ฉันช่วยอะไรคุณดีอะ Hello there, welcome to Shrek Hotel. How can I help you? เออสวัสดีครับผมอยากหาห้องสัก5
Hi, can I get a room for 5 nights, please?
คืนนะครับ ได้ไหมครับ แล้วดูหน้าเช็ค พี่อยากไปหาหมอก่อนเปล่า
Sure, we have an empty room on the second floor.
ได้เลยครับพวกเรามีห้องเหลือไว้อยู่ห้องที่2ครับอ๋ออยู่ชั้น2ครับ on the second floor ฮะ สวัสดีครับพี่ เหมือนเดิมปะเหมือนเดิมปะเหมือนเดิมฮะคอหักได้ฮะยอดเลยพี่สวัสดี เจอตาแบบถลนด้วยนะโอ้โห ตานี่น่าโดนจิ้มแบบจึ๊กจึ๊ก เปิดไม่ได้อย่ากูต้องโดนใช้เหมือนเดิมแน่นอนเลย ห้องน้ำฮะแล้วนั่นก็ฟู้ดเขาก็คือที่เก็บอาหาร เสียงปลาอะไรวะ มันจะต้องมีคนมาอยู่ด้วยปะ อีอีฮะอีอีแบบอะฮิอะฮิวะ ทำไมตอนเปิดมันเสียงเอียเอียวะมันเป็นอีอีเอ๊ะหวัดดีเจ้าขนมปังผิงอะไรอ่ะนายกำลังลากอะไรอยู่อ่ะแล้วนายทำหน้างั้นทำไม
Hey, are you okay?
ไงนายโอเคไหมอ่ะ กูต้องถามมึงก่อนว่ามึงโอเคเปล่าหน้ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะ <laughs> ใช่ใช่อ๋อฉันทำงานอยู่นี่อ่ะฉันแค่ทำความสะอาดเรื่องที่แบบ mess up อะ mess up room ก็คือห้องที่แบบชิปหายไว้วอดนะไม่ใช่ฮะหมายถึงห้องที่แบบสกปรกฮะ อ๋อเราเป็นคนถามว่านายโอเคไหมเปล่าเออเราเป็นคนถามฮะแล้วเขาก็บอกว่าเขาทำงานอยู่นี่ อีอีกแล้วกูเกลียดเสียงประตูมากเลยอะ <laughs> ดูหน้าดิผมเข้าไปได้ยังไง เอี้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอเอี้ย เสียงประตูมันน่ารักมากฮะเป็นเอฟเฟกต์ที่ผมอยากเอาไปใช้มากเลยอี เออว่าเดี๋ยวผมทำแบบเสียงประตูบ้างอะอีเอาไม่ใช่ประตูเปิดไม่ได้ ไม่ได้ อี
I need to take a dump before sleep.
เอ อ ฉันจะต้องไปทิ้งขยะก่อนไปนอนใช่ป่ะ take a dump ป่ะ ใช่ป่ะ take a dump คือทิ้งขยะใช่ป่ะหรือว่า take a dump ทิ้งอะไรวะ take a dump อ๋อหมายถึงไปปลดทุกข์อะเปล่าฉันไปปลดทุกข์ดีกว่า
Me? Where is the toilet?
ขอโทษนะครับ ห้องน้ำคุณอยู่ไหนรูปเดิมเลยกูเข้าห้องน้ำทุกคืนเลย
The toilet is over there.
นี่ฮะห้องน้ำอยู่ตรงนี้ฮะทำไมเสียงพี่เปลี่ยนไปอ่ะพี่ต้องเสียงแบบโผล่หน่อย ดิ
Don't you dare pissing on the walls.
อย่าเยี่ยใส่กำแพงไปจนขาดนะเข้าใจไหมฮะครับพี่แค่ผมเห็นหน้าพี่ผมก็ไม่กล้าเข้าแล้วอ่ะไม่กล้าอื้อด้วยผมไม่กล้าวางระเบิดแล้วอ่ะ และอย่างเนื้อพี่ไปเปลี่ยนเสียงประตูด้วยนะพี่ผมรู้ว่าพี่ติดเซ็นเซอร์ไว้แปลกๆ เอาเสียงรถด้วยพี่ ห้ามพีชห้ามพีช อร่อย ไม่กดหน่อยอ่ะ แหมใช้เสร็จไม่ต้องกดฮะ เขาบอกว่าลื่นเนี่ยไม่ลื่นเลย ขี้โม้อ่ะพี่วางไว้เฉยๆอ่ะเราไม่การลูดตรงลูดตุ่ดอะไรทั้งนั้นฮะเราเข้าเสร็จแล้วออกไปเลยฮะ ใช่นะพี่ทำเลิกทำหน้านะครับผมเคลียร์เรียบร้อย <laughs> เกลียดเสียงประตูอะ <laughs> อี หน้าพี่แกกับหน้าตรงนั้นนี่ต่างกันมากนะหน้าตรงนี้พี่แกแบบมีเหนียงเยอะหน่อยฮะนึกว่าซิกแพค เข้าห้องนอน นอนเลย วิ มันไม่ต่อ สวัสดีครับพี่อ๋อนี่คนทำความสะอาดสวัสดี ขนมปังปิ๋ง
Last night you took a big dump in my toilet.
ขึ้น ก่อนนาย
Took me a long time to clean it.
กื้อ ไว้ อ๋อ ขึ้นก่อนนายอ่ะได้ทิ้งระเบิดเอาไว้ในโถส้วมโคตรใหญ่เลยพวก นายรู้ไหมมันทำให้ฉันน่ะต้องทำความสะอาดยาวมากเลยอ้าวแสดงว่ากูไม่ได้ กดสินะ
Now you have to help clean up the toilet floor.
และตอนนี้นายต้องช่วย ทำความสะอาด ในชั้นน่ะตอนนี้นายจะต้องช่วยฉันน่ะทำความสะอาดห้องน้ำนะ ครับทำก็ทำครับ สรุปผมต้องทำไงนี่กูเทคจากมือเขาเข้ามาเลยอ่ะ เสียใจด้วยนะเพื่อนฉันจะต้องเข้าไปทำความสะอาด ทำไงอ่ะ กดงี้เหรอไม่ใช่ แล้วกูจะต้องมาอ๋อ นี่กูแบบเรียราดขนาดนี้เหรอถึงกับบนพื้น เดี๋ยวแม่งต้องมา ใช่ปะ ออกไม่ได้กูไว้ด้วยแม่งขังตัวไว้ รักเลยอ่ะขอบคุณครับ นี่เลยอ่ะ เฮ้ยไม่ต้องร้อง ร้องไหมอ่ะผมทำอะไรผิดอ่ะพี่มันร้องทำไม อ๋อแย่งหน้าที่เขาเหรอ ขอโทษ ไม่รู้ก็พี่เช็คเขาขอเนี่ยหรือมันมีอันอื่นวะแล้วดูพี่แกก็ไม่เลิกมองแล้วด้วย สงสัยจะแค้นจริงๆฮะ อะไรวะ อีเฮ้ยมีใครอะไอโย
Who was that?
นั่งใครวะน่ะ มาเขามาทำอะไรอะสงสัยเขาชอบพี่เจ๊กพี่เจ๊กแน่นอนเลยอะไม่ใช่พี่เจ๊กหมายถึงพี่เช็คฮะ เขาคงมาทำอะไรแปลกๆตรงนี้ ฉันรู้ว่าเขาต้องทำอะไรอะเขากำลังเช็ดกระจกให้อยู่อะ กรอบรูป แน่นอน
I don't feel sleepy.
ฉันยังไม่รู้สึกอยากนอนอ่ะบางทีอาจจะต้องไปแบบ
Maybe I should take a look at the paintings.
ไปดูรูปก่อนก็ได้มั้งเอา อ๋อเขามาชื่นชมรูปไงนี่เราก็มาชื่นชมกัน โอ้โห
Oh no, what have I done?
โอ้ไม่นี่กูทำลงไปเนี่ย โอ้เรียบร้อยแล้ว ฮัตชิวทีแบบว่า เขียว
I should do something.
ฉันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง วิ่งหนีหรือซ่อนรูปวิ่งหนี เฮ้ย what the fuck กูผิดอะไร
Last night you took a big
Oh no, what have I done?
โอ้ไม่นี่ฉันทำลงไปเนี่ย
I should do something.
ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง วิ่ง ซ่อนไม่ได้ด้วย โอ้โหหน้าโอ้โห ตกแมปด้วยโอ้ยตกแมปเฮ้ยห้องนั้นเข้าได้ปะมันมีเหมือนแบบเราตกแมปฮะแล้วเราเห็นแล้วบาง อย่าง
Last night you
เป็นเกมถามตอบทั้งนั้นตอนรูป
Oh, that was close.
โอ้ยนั่นมันเกือบไปแล้วอ่ะ
Who could it be?
นั่นใครวะน่ะนั่นใครมา
Hi, how could I help?
สวัสดีครับให้ผมช่วยอะไรเหรอครับ
Just checking in. There's some noise coming from upstairs.
แค่มา เช็คข้างในหน่อยอ่ะรู้สึกมีเสียงอะไรบางอย่างข้างบนอ่ะ
I didn't hear anything.
ฉันไม่ได้เห็นอะไรเอ้ยฉันไม่ได้ยินอะไรเลยนะ
Are you sure?
เข้าใจเอ้ยนายแน่ใจนะ
Yes, everything is fine.
ครับ Everything is fine ทุกอย่าง ปลอดภัยดีครับ
All right. Good night then.
ปกติ โอเคถ้างั้น หลับฝันดีนะ อี เขียวอือ วันคืนที่3วันแล้ววะเอาแล้วมีการกระซิบกระซาบกันเกิดขึ้นฮะ ทำไมอุ้ยขอโทษครับที่มา ไม่มีรู้ว่าไม่รู้ไม่เห็นครับไม่เห็นครับผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นฮะผมแค่เดินเข้ามาเฉยๆอะ สวัสดีครับผมกลับมาฮะ แล้วเหวอเลย เข้าไม่ได้ เฮ้ยห้องครัวนี่ไงลุงที่เราเจอเมื่อคืนน่ะ หน้าแกบอกว่าหอมก็หล่องมากแต่กินแฮมเบอร์เกอร์ เฮ้ยหวัดดี push in push <laughs> ทำไมพี่แกไปทำอะไรมาแบบสงสัยแบบจบภาคก่อนนะฮะคือแบบไปเจอหมาป่าป้ามาเสร็จแล้วไงแล้วแบบอยากอยู่กับลูกกับเมียไงเลยแบบอ้วนฉุไปหน่อย โอเคฮะเลือก กินแฮมเบอร์เกอร์ banana กินอะไรดีเนาะ Chinese food ไอ้ Chinese food เราจะต้องตามเอเชีย
Hey, how are you doing?
เอ้ยนายทำอะไรอ่ะ นายเป็นแบบ How are you doing น่าจะนายของนาย อ่ะ
Hi, I'm Carl.
Hi ฉันคาวอ่ะ
Nice to meet you, Carl.
ยินดีได้รู้จักนายนะคาว กินตั้งนานไม่หมดกูแดกครั้งเดียวหมดเลยกินเพิ่มได้หรอพี่ push in bush push in boot สวัสดีครับ ทำหน้าเหมือนแบบไปโกรธกูมาอีกอะ กลับมาไม่ปิดประตูด้วยกูใจดี กินเสร็จนอนฮะ เข้าได้ปะไม่ได้ ไหนอ่ะไหน ไหนกิก้าชาร์จเราอ่ะกิก้าชาร์จเราอยู่ไหน ไม่อยู่ รูปก็ยังอยู่ที่เดิม มีที่แอบเยอะๆไม่มีที่แอบเยอะแยะไม่แอบไม่แอบตรงนี้ หมายถึงรูปอะ ห้องน้ำได้ด้วยสงสัยขี้ได้ใช่ไหม ไม่ได้ อ๋อฮะ อ๋อห้องครัวก็เข้าได้เหมือนกัน แล้วไม่เก็บถาดด้วยนะไม่เก็บถาดตรงนี้ด้วยนะไอ้คนแบบของก็หลอกคนนั้นอะ แย่จังเขาจะว่าป่ะนะว่าเราเป็นคนแบบ เราชอบกินไอ้นั่นน่ะ พี่เชคเขาน่าจะเขียวอ่ะเฮ้ย what the fuck
Did you do this to my great-great-grandpa picture?
ใส่เอฟเฟกต์กูด้วย อ๋อ นี่นายจะทำอะไรกับรูปของคุณทวดของฉันนะฮะ รูปของคุณทวดนะ ก็คือ great great grandpa ใช่ไหม great great grandpa ใช่ปะคือทวดของทวดใช่ปะ นี่คือรูปของทวดของทวดของฉันนะฮะดูหน้าฉันนะฉันโกรธขนาดไหนให้แก
I have had enough of your troubles.
ฉันห มดปัญญากับปัญหาของแกแล้วก็คือ enough of your troubles ใช่ไหม troubles มันคือแบบปัญหาแบบ เรื่องที่แกทำ
Now you must pay this off by working a night shift for me.
แต่ตอนนี้แกจะต้องชดใช้สิ่งที่ แกทำโดยการต้องทำงานกับฉันในคืนนี้
Go downstairs and bring the boxes upstairs, then put them in the warehouse.
ไปลงข้างล่าง แล้วก็ ไปเอากล่องฮะ ไปเอากล่องที่ข้างล่าง และเอาไปที่ warehouse ครับ ผมขอโทษได้ปะล่ะพี่ ครั้งก่อนผมวิ่งหนีแบบไม่ทำอะไรเลยอะ พี่ต่อยผมอะพี่เข้ามาแบบเอาหน้าตัวอะไรไม่รู้มาไม้นี่ผมอะ คืนก่อนอย่าดุกว่านี้เลยคืนนี้เขาน่าจะแบบเจงขึ้นมาหน่อยแล้วฮะก็ดีแล้วฮะ warehouse เนี่ย warehouse พี่แกวะ มาครับ อุ้ยเอาไม่กูไปด้วยอ๋อเนี่ย warehouse มาวาง ไม่มีบอกด้วยว่าเป็น warehouse นึกว่าห้องคน แต่ว่าที่นี่แม่งอยู่กัน3คนเฮ้ยอยู่ได้แค่2ห้อง เฮ้ยสวัสดีพี่จะมาช่วยผมเห รอเฮ้ย
Hey, how are you doing?
นายทำของนายอ่ะ How are you doing เหรอ
Hello, I'm fine.
ไงฉัน
Do you need any help?
อ๋อ how are you doing ไงเป็นไรบ้าง How are you doing อะฮะนายเป็นยังไงบ้างสวัสดีฉันไม่เป็นไรอ่ะ แล้วนายอยากให้ช่วยไหมอ่ะ
Thanks, it would be great if you could bring the box upstairs.
ขอบคุณ มันจะ ดีมากเลยถ้าเกิดนายเอากล่องอ่ะขึ้นไปวางไว้ข้างบนอ่ะ โอเคไปด้วยกันนะ เร็วกว่าอีก วิ่งเร็วกว่าอีก เร็วมากฮะ ผมมีเพื่อนนะพี่เขียว แล้วพี่แกก็วิ่งเข้าไปแล้วอะ
Good boy.
เยี่ยม เด็กดี
Now you can go sleep.
ทีนี้นายก็ไปนอนได้ละ How you doing คือนายเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ How you doing จำไว้ฮะใช้ได้เหมือนกัน Midnight คืนที่ศูนย์ มีด้วย คืออะไรวะกูมาทำอะไรตอน Midnight เพื่อน ไม่นะ ไม่เพื่อนขี้ก้างเรานอนตายแล้วฮะ หัวใจเกือบวาย กูแบบกูสามาวันนี้เบาๆหน่อยแบบเพื่อไม่เสียงตัวเองแหบฮะ แต่ แสบคอเจ็บคออยู่ อ่ะกินหน่อย โอ้ my god
Ah, I feel strong.
ฉันรู้สึกแข็งแกร่งอ่ะ ขอกินเพิ่มอีกกันหนึ่งได้ไหม นี่สูตรลับของเชคอ่ะทำให้ฉันนะแข็งแกร่ง โอ้ my god ฉันจะต้องต่อยมันให้ได้เจ้าเช็คตูดแกขาดแน่วันนี้ เป็นผมจะหยิบเพิ่มมาอีกหนึ่ง ขวดนะ
I feel weak again.
ฉันรู้สึกอ่อนแออีกแล้วเอาฉันไปละไปเก็บก่อน อะไรวะ จับกินได้ไหม
It says on the back to not drink more than once in your lifetime.
มันไม่ใช่ถึง เวลา มันไม่ใช่เวลากลับมาดื่ม ชีวิตของแกมันมีค่ากว่าต้องมาดื่มอะไรอย่างเงี้ย
I might overdose.
ฉันจะ overdose เอาดื่มไหมดื่มไหมหรือไม่ดื่มไอ้กูดื่มต่อ ไม่เป็นไรต่อยกับเช็คได้แล้วก็ถือว่าไม่เป็นไรครับ overdose คุณตายเพราะ overdose โอเคสมเหตุสมผล แม่งคงเป็นม้าไม่ก็แบบสารอะไรบางอย่างอะที่แบบโคเคนมันอะ กินแป๊บเดียว5 วิหายเลยอะ แม่งหนักกว่า M100 อีก
I feel weak again.
ฉันรู้สึกก่อนไอ้ครั้งแล้ว แล้วกูต้องทำไงกับลูกกรงที่เหลือ ไม่นะเองตายแล้วไม่ใช่เหรอ
Oh my God, you're alive!
โอ้พระเจ้านายยังมีชีวิตอยู่นี่ ขอบคุณพระเจ้าฉันคิดว่านายตายไปแล้วอ่ะ
Thank God, I thought you were dead. Let me see if I can find something to let you free.
ไหนให้ ฉันดูก่อนด้วยว่าถ้าฉัน ว่าฉันจะหาทางยังไงเพื่อจะปลดปล่อยนายอ่ะ I can find something to let you free ก็เอาอันนั้นน่ะให้เพื่อนเรากินไงพอเพื่อนเรากินเราก็เพื่อนเราก็กลายเป็นกิก้าชาร์จไง
It says on the back to not drink more than once. I might overdose.
ฉันจะ overdose เอาอ่ะเอาไปหนึ่งอันแล้วกันแต่ไม่ดื่ม แล้วกดอ่ะก็ไม่ดื่มกัน เอาไปเพื่อนดื่มไงนี่ไง เพื่อนนี่น้ำเช็ค
Here, take this energy drink and drink it.
เอานี่ ไปกินซะเพื่อนนี่คือ energy drink ของเช็คอ่ะนายดื่มซะ โอเค โอเคแล้วเสียงเป็นแบบเอฟเฟกต์โอเค ไม่รู้เลยไม่รู้เลยเดี๋ยวผมขึ้นนะ โอ้ยเช็คมา เพื่อน เช็คทำหน้าตึง <laughs> นามคนโง่เลยอ่ะ <laughs> เช็คทำหน้าตึงอ่ะ กูไปแล้ว โอ้พระเจ้าห้องตันนี่หวะ ไม่นะเพื่อนเราจะมาช่วยไหมอ่ะ เช็คทำหน้าตึงใส่เราฮะอะไรวะเฮ้ยโอ้โหกล้ามเป็นมัดๆเพื่อนเรา หวัดดีคราว แล้วดูตาด้วยตายังเหมือนเดิมเลยอ่ะเพื่อนกู อะไรอ่ะ มีแบบ Street Fighter ตีกันด้วยเหรอ <laughs> แม่งไม่สมประกอบคู่เลย <laughs> ไอ้พวกไม่สมประกอบตามไม่สมประกอบนี่หว่า RPG โอ้โหจับไว้อย่างนี้เลยเหรอ เพื่อนเราไปมองมีปลาใส่หัว
Hey, thank you for playing. I hope you enjoyed the game.
ครับ
Don't you dare to not subscribe to our website.
แกอย่าลืมนะที่จะต้องไป Subscribe ในเว็บไซต์ให้ด้วยอ่ะเขาบอกว่าอย่าลืมนะ Don't you dare อย่าได้บิอาจ ครับผมเล่นแล้วฮะหมายถึงเช็คฮะหมายถึงเช็คที่มันแบบขอให้ผมมาเล่นฮะภาคต่อผมเห็นปั๊บผมก็เล่นเลยนี่ฮะคือภาคต่อพร้อมกับเอฟเฟกต์มีมก็หลายอันพร้อมกับเสียงเปิดประตูที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้ฮะ ครับจบแล้วนี่คือ Five Nights at Shrek Hotel 2 ไม่น่ามี secret หรือไม่น่ามีอะไรทั้งนั้นเราเจอทุกคนนะทั้งเช็คทั้งกิกาชาร์จทั้งคนหอบผอมกระหล่องแล้วก็เจ้าขนมปังขิงฮะแล้วก็เจ้าลาที่อยู่บนนี้ด้วยฮะอยู่บนผนัง ครับถึงแม้รอบนี้จะกดไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรฮะจบแล้วใครชอบเกมอยู่เกมไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะก็ฝากกด subscribe นะถ้าเกิดวันนี้ผมทำเสียงแบบอ่อยๆเอื่อยๆหน่อยก็ไม่ต้องแปลกใจฮะผมเจ็บคอฮะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย
เช็คจะกลับมาอีกครั้ง
หรือเปล่าวะ